สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมเรียนรู้พระเครื่องกับตี๋วัดไทรวันนี้เรามาดูพระผมมีเหรียญเสมาปู่ทิมสามรอบให้เพื่อนๆดูว่าปัจจุบันเนี่ยเล่นหากันอย่างไร ซึ่งเมื่อก่อนนี้ราคาไม่แพง เหรียญเสมาปู่ทิมเนี่ยก็จะมีโค้ดอยู่สองตัวนะครับเพื่อนๆดูนะฮะโค้ดตัวนะ แล้วก็โค้ดตัวอุ แต่ส่วนใหญ่ตัวอุจะตอกไม่ค่อยชัดเพราะเนื่องจากว่าพื้นเป็นสังกติเนี่ยเป็นคลื่น ราคาค่านิยมเนี่ยออกจากวัด ไม่แพงปัจจุบันเล่นหากันเนี่ยอย่างโค้ดตัวนะเนี่ยเล่นหากันอยู่ประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนสอง โค้ดตัวอุก็จะย่อมลงมาหน่อยอยู่ระหว่าง ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น หรือ แปดหมื่น ขึ้นอยู่กับผิวพรรณ มาดูตัวตัดด้านข้างนะผมจะเอาตัวตัดให้เพื่อนๆดูถึงสามเหรียญเพื่อให้เพื่อนๆดูข้อแตกต่างนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะเดี๋ยวจะประกบสักสามเหรียญ เผื่อเพื่อนๆจะได้มีภูมิความรู้ในการเจอเหรียญชนิดนี้ด้านนอก เอาละครับดูนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะในร่องของเสมาเนี่ย มาจากตัวตัดตัวเดียวกันเนี่ยฮะ การตัดเนื่องจากเป็นเหรียญขนาดใหญ่เนี่ย ตัดและฉีกขาด เราจะเห็นตัวตัดแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเราก็ไม่เห็น เห็นไหมฮะ เป็นแทบทุกอันนะ ตัดไม่ได้เต็มถึงขาดทั้งอันนะเพราะเนื่องจากว่าพอตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ใช้แรงปั๊ม ซึ่งเป็นตันๆเนี่ย ตัดแล้วฉีกโลหะที่หนาๆขาดออกเห็นไหมฮะ ถ้าเพื่อนๆเจอที่ตัดเต็มตรงนี้เก๊เลย ให้เทียบสักสามอัน เห็นไหมฮะที่ผมบอก เห็นไหมฮะ มีเขี้ยวแต่แต่ด้านล่างตรงนี้มีทุกอันนะ แต่เป็นการ สังเกตของผมคนเดียวนะ ด้านล่างของปลายเสมาเนี่ย มีแท่งคล้ายๆเหมือนกันสามอัน ตรงตัวตัดนะ ไม่เต็มมีดนะครึ่งหนึ่งเล็กอันหนึ่งฉีกขาด ตรงเนี้ยผมใช้หลักดูตรงเนี้ยว่าแท้เก๊ เพื่อนๆดูนะคือหลักการดูของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยก็มีความรู้ เท่าเทียมกันคือเขาจะดูแท้เก๊ผมอาจจะดูจุดนี้ เพื่อนๆที่เก่งมากกว่าผมก็ดูอีกจุดหนึ่งก็แท้เหมือนกันบทสรุปแล้วคือแท้เหมือนกัน ดูนะฮะคือส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าตรงสองเขี้ยวเนี่ยตัวตัดเนี่ย มาจากแม่พิมพ์เดียวกันเนี่ยมันจะเป็นรอยเดียวกัน ดูนะฮะ รอยอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอด้านล่างเนี่ยพลิกดูด้านล่างถ้ารอยอย่างเงี้ย มีแค่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งย่นๆเนี่ยคือฉีกขาดจากการใช้ ความแรงในการปั๊มของมูเล่ เครื่องปั๊ม เห็นไหมครับไม่มีตัดเต็มมีดชนขาดเลยไม่มีแค่นี้ก็ดึงโลหะออกมาแล้ว คราวนี้มาดูด้านหลัง เดี๋ยวผมวางไม่ถนัด เพราะถ้าขยายเยอะเดี๋ยว เอาละฮะ เพื่อนๆดูนะฮะพื้นที่ปั๊มเนี่ยจะกระจายรัศมีเยอะๆเลย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูพื้น เหรียญรุ่นนี้เนี่ย เหรียญที่ไม่ได้ใช้เห็นไหมฮะ พื้นการกระจายรัศมีกระจายมากๆเลยเก๊ทำไม่ได้เห็นไหมฮะกระจายขอบเหรียญเนี่ย เห็นไหมฮะกระจายใกล้ๆขอบเหรียญเนี่ย ขอบเสมาเนี่ยตัวกระจายเยอะแยะเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยเก๊ถอดลำบากมากเพราะเก๊เนี่ยไม่สามารถจะถอดรัศมีการกระจายจาก การปั๊มที่มี ความหนักของมู่เล่ที่หนักเป็นตันๆกระแทกและพื้นโลหะเนี่ยเกิดการกระจาย คือหลักการดูของผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะเพราะว่าผมเคยฝึกลงหล่อฝึกงานที่ลงหล่อลงปั๊มก็เลยได้ดูว่าอ๋อที่แท้ปั๊มเนี่ย ปั๊มพื้นเรียบๆเนี่ยจะมีพื้นกระจาย หูเจาะมีคลิปปิ้นทุกอันแต่ผมกลัวอีกหน่อยเขาอาจจะทำได้ ผมก็เลยดูพื้นกระจายเนี่ยที่ทำยาก เห็นไหมครับ พื้นจะไม่ไม่เรียบนะแต่ว่ามีการกระจายเต็มพื้นเหรียญซึ่งจะถอดยากมากเพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวให้มาดูด้านหน้าว่าของเลียนแบบเนี่ยการกระจายการคม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ขยายเต็มที่เลยนะดูนะอันที่ไม่ได้ใช้เลยนะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเสี้ยนพื้นกระจายการกระจายของการปั๊มเนี่ย ตั้งแต่บ่าท่านเนี่ย ดูนะฮะ เส้นคมๆเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ พื้นกระจายในการปั๊มเนี่ย ดูนะครับเพื่อนๆเป็นความรู้ได้เลยนะฮะเจอเนี่ยต้องมีพื้นกระจายตั้งแต่บ่าท่าน เหมือนกระจายรัศมีอะครับ อ่าเดี๋ยวดูอธิบายทีละเหรียญเดี๋ยวว่าเนี่ยเหมือนกระจายรัศมีเพื่อนๆดูนะฮะเห็นไหมฮะ ตรงบ่าสังกติท่านเนี่ย กระจายคมๆ พื้นก็มีเนี่ยกระจายรัศมี ดูด้านข้างนี่เนี่ยเห็นไหมฮะ กระจายรัศมี การกระจายรัศมีเนี่ยของเลียนแบบเนี่ยค่อนข้างจะถอดติดยาก เพราะว่าเขาถอดบล็อกยางก็ไม่มีพื้นรัศมีที่กระจายให้เราเห็นทั่วเหรียญ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขครับสวัสดีครับ